มาดูเรื่องในสภากันบ้างนะครับ ล่าสุดทางด้านของผู้จัดการกองทุนสื่อปลอดภัย และสร้างสรรค์เนี่ยนะครับเขาก็ได้มีในเรื่องของการเข้ามาชี้แจงกับคณะกรรมาธิการ การพัฒนาการเมืองของสภาผู้แทนราษฎร ถึงในเรื่องของการบริหารจัดการกองทุนนี้นะครับ หลังจากที่มีกลุ่มนักศึกษาก็คือกลุ่ม PNRU New Freedom เนี่ยเข้ามายื่นหนังสือต่อที่สภานี้นะครับโดยในเรื่องนี้นะครับคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง การสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎร ได้มีการประชุมโดยตรวจสอบนะครับการทำงานของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ หลังจากกลุ่ม PNRU New Freedom ได้มายื่นเรื่องนะครับขอให้ตรวจสอบการทำงาน โดยมีดร.ธนกรศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ แล้วก็คณะเนี่ยเข้าร่วมชี้แจงเนี่ยนะครับ โดยดร.ธนกรก็บอกว่าได้มีการกล่าวขอบคุณคณะกรรมาธิการนะครับ พร้อมกล่าวว่าขอให้พิจารณาให้ทุนเนี่ยอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์ที่ชัดเจน โดยยึดตามพระราชบัญญัติกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ผ่านกระบวนการพิจารณาโดยผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาร่วมเป็นคณะทำงาน ก่อนเข้าสู่อนุกรรมการพิจารณากลั่นกรองและพัฒนาโครงการอนุกรรมการบริหารและคณะกรรมการกองทุนในขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็ในส่วนงบประมาณปี 2564 ที่ยังไม่สามารถจัดสรรทุนได้นี่นะครับ ก็ตอนนี้ต้องบอกว่ากองทุนเนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาร่างหลักเกณฑ์ ทั้งในส่วนผู้รับทุนเดิมที่มีผลงานดีมาโดยตลอด รวมทั้งผู้รับทุนรายย่อย โดยเฉพาะเด็กแล้วก็เยาวชนที่มีอายุตั้งแต่ 15 ถึง 25 ตั้งแต่อายุ 13 ถึง 25 ปีเนี่ยนะครับ ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับทุนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ บิดามารดาหรือผู้ปกครองก็ต้องมาเป็นผู้รับรองในสัญญาด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ดร.ธนกรกล่าวย้ำในเรื่องนี้นะครับว่าในยุคที่ตนเนี่ยนั่งดำรงตำแหน่งผู้จัดการกองทุน ได้ให้ความสำคัญนะครับกับผลผลิตของผู้รับทุนทุกชิ้นเลยนะแล้วก็จะนำไปเผยแพร่ออกสู่สาธารณชน เพื่อให้คนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าถึงแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ชิ้นงานทั้งหมดเนี่ยนอกจากจะมีคุณค่าแล้วก็ต้องผลักออกให้เกิดเป็นมูลค่าอีกด้วยนะครับทางด้านของสส.ณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการเนี่ยก็กล่าวนะครับว่าจากที่ได้มีการติดตามยุทธศาสตร์ของกองทุนก็เห็นว่าองค์กรมีการดำเนินงานในทิศทางที่ชัดเจน แต่ก็อยากให้พิจารณาเพื่อให้เด็กแล้วก็เยาวชนทุกกลุ่มเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับในการขอรับทุน และต้องให้ความสำคัญในการพิจารณาให้ทุนนะฮะพร้อมขอฝากให้กองทุนรับเสียงสะท้อนจากภาคประชาสังคมเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้มีการเข้าถึงแหล่งเงินทุนด้วยครับ